6 ฟีเจอร์ของ ZWIZ ที่ช่วยเพิ่ม Engagement ให้เพจคุณ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมอาร์ตชนะการ CEO ของ ZWIZ นะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู 6 ฟีเจอร์ที่ ZWIZ ได้พัฒนามาในปีนี้นะครับ ที่มันจะช่วยเพิ่ม Engagement ให้เพจของคุณนะครับ บอกเลยว่าใครที่อยากเพิ่ม Engagement ให้เพจนะครับ ให้เพจดูมีการสนทนาสื่อสารกับลูกค้ามากขึ้นนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ ฟีเจอร์แรกนะครับ ข้อความต้อนรับหลายรูปแบบหรือ Multi Welcome Message นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาที่ลูกค้าทักเข้ามานะครับ มักจะเจอข้อความต้อนรับบน Facebook หรือบน LINE ก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการทำข้อความต้อนรับนะครับ ให้มันเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปตามช่วงเวลานะครับ วันที่นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น condition ต่างๆนะครับ ตอนนี้เราสามารถทำได้แล้วผ่าน ZWIZ นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ วิธี setup แบบแรกนะครับ คือสมมติว่าเราต้องการจะให้สวัสดีลูกค้าวันจันทร์กับวันอังคารไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นวันอังคารเนี่ยเราต้องการให้บอทเนี่ยตอบว่าวันนี้ร้านค้าเปิดทำการเวลา 4 โมงถึง 3 ทุ่มนะ เวลาที่ลูกค้าทักเข้ามานะครับเราก็สามารถตั้งค่า Welcome Message แบบแรกนะครับ โดยการที่กดปุ่มบวกนะครับ เพิ่มไปที่ Welcome Message ซึ่งตอนนี้เพิ่มได้ 10 รูปแบบนะครับ ก็กดปุ่มบวกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าว่าสวัสดีวันอังคารนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคำตอบของแชทบอทนะครับ ด้านซ้ายที่มันเขียนว่าลูกค้าพิมพ์ว่าเนี่ยไม่ต้องตั้งก็ได้ เพราะว่ามันไปใช้ข้อความหลักของข้อความต้อนรับได้ก็คือกลุ่มคำถามเนี่ยมันใช้อันเดิมนะครับ แต่ว่าตรงคำตอบเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับมันจะให้ตั้งเวลานะครับ การตั้งเวลาเนี่ยมี 3 แบบนะครับ แบบแรกคือตั้งเวลาและวันที่นะครับ ให้บอทตอบนะครับ แบบที่ 2 คือตอบตามช่วงเวลาในแต่ละวันนะครับ แล้วก็แบบที่ 3 เลือกวันที่และเวลาแบบ flexible เลยนะครับ ผมมาที่แบบแรกก่อนละกัน แบบแรกเนี่ยแบบง่ายเลยนะครับ เราสามารถตั้งเวลาอย่างเช่นว่าวันที่ 13 นะครับ เวลา 8 โมง ถึงวันที่ 13 เวลา 4 โมงเย็นนะครับ จะให้บอทตอบแบบนี้ว่าวันอังคารร้านเปิดเวลา 4 โมงถึง 3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถตอบแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งเวลาที่มันตั้งเอาไว้เนี่ยสมมติว่าผมตั้งข้อความต้อนรับหลักเอาไว้ แล้วก็ข้อความต้อนรับวันอังคารเอาไว้นะครับ มันจะมี 2 อันเนาะ อันไหนที่มันทำงานเนี่ยตัวหลักมันจะทำงานก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันถึงเวลาที่ข้อความต้อนรับวันอังคารเนี่ยทำงาน start กับ end นะครับ มันจะเป็นเวลาเริ่มต้นกับเวลาสิ้นสุดนะครับ เมื่อไหร่ที่มันอยู่ในช่วงเวลานี้ไอ้ตัวนี้มันจะเอาขึ้นมาทำงานแทน ซึ่งเวลาลองทักนะครับ สมมติผมลองทักว่าติดต่อครับนะครับ มันอาจจะตอบว่าร้านเปิดทำการปกตินะครับ ก็คือข้อความต้อนรับปกติ แต่ว่าถ้าเป็นวันอังคารเนี่ยผมไปกดติดต่อครับอีกที หรือไปพิมพ์ว่าติดต่อครับอีกที มันก็จะตอบไปว่าวันนี้ร้านเปิดทำการเวลา 4 โมงถึง 3 ทุ่ม ตามข้อความต้อนรับแบบที่ 2 ที่ผมตั้งเอาไว้ แบบที่ผมแนะนำอีกแบบหนึ่งก็คือเลือกตามวันเวลาแบบ flexible เลยนะครับ มันจะมีให้ติ๊กเลยว่าวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ สมมติผมต้องการตั้งแค่วันจันทร์กับวันพุธก็คือทุกวันจันทร์และวันพุธเลย เมื่อกี้แบบแรกเนี่ยมันต้องระบุวันที่เนาะว่าเป็นวันที่ 18 แบบนี้ไม่ต้องระบุวันที่ผมตั้งไปเลยว่าวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 4 โมง มันจะเลือกคำตอบนี้มา หรือวันพุธเวลา 8 โมงถึง 4 โมงมันจะเลือกคำตอบนี้มา แต่ถ้าวันอื่นที่ผมไม่ติ๊กเนี่ยมันจะไปใช้ข้อความหลักนะครับ ข้อความหลักก็คืออาจจะไปตั้งอีกอันหนึงเป็นข้อความต้อนรับหลักนะครับ หรือจริงๆวันอังคารผมอยากให้ตอบอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมไปตั้งอีกกล่องหนึ่งแล้วก็ตั้งติ๊กถูกที่วันอังคารนะครับ ให้กล่องนี้มีผลแค่วันอังคารก็สามารถทำได้ ยกตัวอย่างนะครับ ผมก็อาจจะตั้งอย่างนี้ข้อความต้อนรับหลักเนี่ยผมอาจจะเป็นตัวหลักว่าสวัสดีครับนะครับ แต่ว่าอีกอันนึงเนี่ยผมตั้งแค่ว่าวันจันทร์กับวันพุธมันก็จะขึ้นว่าโอเค ข้อความนี้ทำงานแค่วันจันทร์กับวันพุธนะครับ ซึ่งสามารถทำแบบนี้ได้ ประโยชน์ของตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะตั้งประมาณว่าสวัสดีในแต่ละวันไม่เหมือนกันได้ เพื่อเพิ่มความคล้ายๆกับการ engagement ลูกค้าให้มันมากขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็นวันหยุดนะครับนักขัตฤกษ์ต่างๆ ก็ตั้งค่าวันเหล่านั้นได้นะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ต้องการตอบโปรแบบก็ทำได้ เสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับไอ้ตรงด้านซ้ายเนี่ยถ้าเราเปิดให้กำหนดเองนะครับ เราสามารถตั้งค่าข้อความต้อนรับที่เป็นประโยคฝั่งซ้ายนะครับ ให้มันไม่เหมือนกันได้นะครับ อย่างเช่นสวัสดี สวัสดีครับนะครับ อาจจะตั้งตัวหลักเป็นแบบหนึ่งนะครับ ตัวที่เป็นตัวรองข้อความต้อนรับรองอาจจะตั้งอีกแบบหนึ่งก็ได้ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นฟีเจอร์ของข้อความต้อนรับหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้คุณเนี่ยสร้างแชทบอทที่มัน engage กับลูกค้าเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตอบได้หลากหลายมากขึ้นนั่นเองครับผม แล้วก็ต่อเนื่องมานั้นนะครับ นอกจากเราจะตั้งข้อความต้อนรับหลายรูปแบบได้นะครับ เราสามารถตั้งบทสนทนาที่ตอบไม่ได้หลายรูปแบบได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นปกติแล้วบอท ZWIZ เนี่ยเวลาที่บอทตอบไม่ได้ มันจะตั้งคำตอบที่ตอบไม่ได้ใช่ไหมครับว่าอย่างเช่นขออภัยครับบอทไม่สามารถตอบได้ ขออภัยครับกรุณารอแอดมินเข้ามาติดต่อสักครู่อะไรเงี้ยครับปกติแล้วมันจะเป็นคำที่ส่งต่อให้แอดมินเนาะแต่ว่าเราสามารถตั้งคำนี้ได้หลายรูปแบบแล้วนะตอนนี้นะครับไปดูกันเลยนะครับว่าตั้งยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาที่หน้าแชทบอทเมนูแชทบอทด้านซ้ายเนาะแล้วก็ด้านล่างสุดมันจะมีบทสนทนาที่ตอบไม่ได้นะครับปกติแล้วมันจะมีตัวหลักอันนึงเนาะชื่อว่าบทสนทนาที่ตอบไม่ได้ตัวหลักนะครับ คราวนี้เราสามารถเพิ่มได้นะครับกดปุ่มบวกเพิ่มได้10รูปแบบเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับผมอาจจะตั้งค่าว่า ให้บอทเนี่ยตอบไม่ได้เนี่ยตอนนี้เราสามารถตั้งให้มันตอบครั้งที่ 1 2 3นะครับไม่เหมือนกันได้แล้วนะครับอย่างเช่นครั้งแรกเนี่ยผมอาจจะตั้งว่าขออภัยครับร้านปิดกรุณาติดต่อในภายหลังแต่ถ้าลูกค้าดันพิมพ์มาแล้วบอทตอบไม่ได้อีกทีมันอาจจะตอบไปว่าขออภัยครับรบกวนลูกค้าติดต่อมาอีกทีหรือว่าครั้งที่3ปุ๊บเนี่ยลูกค้ายังทักเข้ามาอีกนะครับแล้วบอทตอบไม่ได้อีกมันอาจจะตอบอีกแบบหนึ่งว่าขออภัยครับรบกวนติดต่อมาที่เบอร์นี้อะไรเงี้ยครับแต่ละครั้งตอบไม่เหมือนกันได้รวมถึงแต่ละกล่องเนี่ยสามารถตั้งเวลาไปผูกกับมันได้คล้ายๆกับข้อความต้อนรับเลยนะครับอย่างเช่นว่าผมตั้งไปไว้ว่า ช่วงเวลานี้ถึงเวลานี้นะให้บอทนะครับมันตอบข้อความต้อนรับที่ตอบไม่ได้แบบนี้หมายความว่าสมมติว่า ตอนนี้เป็นเวลา8โมงถึงเที่ยงนะครับมันอาจจะเลือกข้อความบทสนทนาที่ตอบไม่ได้แบบที่1นะครับก็คือขออภัยครับตอนนี้ร้านปิดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเวลาอีกเวลาหนึ่งนะครับสมมติเป็นเที่ยงถึง8โมงเช้านะครับผมอาจจะให้บอทมันตอบอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับเป็นขออภัยครับขณะนี้ร้านค้าเปิดทำการอยู่กรุณารอสักครู่นะครับรอแอดมินสักครู่ก็ได้ซึ่งแต่ละอันนะครับเวลาเราตั้งไปปุ๊บเนี่ยมันจะยึดตัวหลักไปก่อนนะตัวหลักที่ว่าเวลาบอทตอบไม่ได้มันจะเลือกตัวหลักก่อนแต่ว่าถ้ามีเวลาที่ match อย่างนี้ครับอย่างเช่น6โมงถึง8โมงเช้าเนี่ยนะครับมัน match เข้ามาตรงนี้นะครับมันก็จะเลือกอันนี้ตอบเข้ามายกตัวอย่างเช่นเนี่ยลูกค้าบอกว่า ต้องการติดต่อนะครับ มันอาจจะตอบว่าติดต่อรบกวนติดต่ออีกครั้งในภายหลังนะครับ แล้วลูกค้าพิมพ์มาอีกทีว่าเรื่องด่วนนะครับบอทมาอาจจะตอบว่าถ้ามีเรื่องด่วนกรุณาติดต่อที่เบอร์นี้นะครับ ซึ่งเราตั้งไว้หลายรูปแบบเอาไว้ การตั้งวันเวลานะครับ ตั้งได้เหมือนกับตัวบทสนทนาที่เป็นข้อความต้อนรับเป๊ะๆเลยนะตั้งได้อย่างเช่นวันจันทร์กับวันพุธจะให้เวลาที่บอทตอบไม่ได้ตอบแบบนี้ หรือว่าวันอื่นนะครับ เวลาบอทตอบไม่ได้ให้ตอบอีกแบบหนึ่งก็สามารถทำได้ พอกดบันทึกปุ๊บนะครับ มันก็จะเริ่มเป็นบทสนทนาที่ตอบไม่ได้อีกแบบหนึ่งนั่นเอง เพียงเท่านี้นะครับฟีเจอร์นี้นะครับก็จะทำให้เรา engage กับลูกค้าทั้งการข้อความต้อนรับได้หลายรูปแบบ แล้วก็ทั้งการตอบไม่ได้นะครับได้หลายรูปแบบด้วยครับ ต่อมาเป็นฟีเจอร์ที่2นะครับชื่อว่ากลุ่มคำฟีเจอร์เนี้นะครับเป็นอยู่ในเมนูที่ชื่อว่าแชทบอทเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมีเมนูด้านขวาสุดในเมนูแชทบอทชื่อว่าจัดกลุ่มคำนะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฟีเจอร์นี้นะครับจะสามารถให้เราสร้างกลุ่มคำได้นะครับตอนนี้เริ่มต้นได้สูงสุด 5 กลุ่มคำนะครับซึ่งกลุ่มคำคืออะไรผมอธิบายแบบนี้ครับ เราสามารถจะตั้งชื่อกลุ่มที่มันมีกลุ่มที่เป็นคำที่ใกล้เคียงกัน หรือเป็นกลุ่มเดียวกันได้ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มคำชื่อว่าน้ำหอมนะครับแต่ว่าน้ำหอมเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อ อย่างเช่น ผมมีน้ำหอม 3 แบบ อย่างเช่น Whispering Velvet นะครับหรือ Eternal Mist นะครับสมมติผมมีน้ำหอม 3 แบบ แต่ว่าทั้งหมดเนี้ยมันถือว่าเป็นน้ำหอมหมดนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่ากลุ่มคำชื่อว่าน้ำหอม แล้วด้านในเนี่ยก็จะเป็นคำที่อยู่ในกลุ่มนะครับ แล้วผมก็กดบันทึกเข้าไป ถามว่ามันตั้งไว้เพื่ออะไรนะครับ มันตั้งไว้เพื่อว่าเวลาเราเอาไป train บอทใช้งานเนี่ย เรา train แค่คำว่าน้ำหอมคำเดียวเนี่ย บอทมันจะสามารถเข้าใจแล้วก็ refer ถึงไอ้3แบบนี้ได้เลย เราสามารถเอาไปใช้ได้กับอีกหลายแบบ อย่างเช่นผมตั้งคำว่าจังหวัดนะครับ จังหวัดในประเทศไทยนะครับ เป็นชื่อกลุ่มคำแล้วด้านในเนี่ยผมเอาชื่อจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยมาใส่ทั้งหมดเลยนะครับ มันก็สามารถที่จะ refer ไว้ได้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ผมพูดว่าจังหวัดในประเทศไทยนะครับ ผมพูดว่าจังหวัดในประเทศไทยเนี่ย มันก็จะrefer ถึงไอ้กลุ่มคำเหล่านี้ที่อยู่ข้างใน เราเพื่อสอนบอทให้รู้ไงครับว่าไอ้กลุ่มคำเนี่ยมันคือคำอะไรบ้างข้างใน หรือแม้กระทั่งอาจจะใช้กับคำที่คล้าย ๆ กับว่ามันเป็นคำใกล้เคียงกันแต่พิมพ์ผิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมขาย Product ของ Apple เป็น iPhone นะครับ iPhone สมมุติว่าผมอาจจะพิมพ์ iPhone ได้หลายแบบ อย่างเช่น iPhone แบบ iPhone หรือ i-phone หรืออาจจะเป็นคำว่า i สระ i ออ่างนะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเป็นกลุ่มคำเดียวกัน ผมก็อาจจะสร้างกลุ่มคำนี้เป็นกลุ่มคำเดียวก็ได้ คราวนี้สมมติผมกดบันทึกแล้วเนี่ยผมจะได้กลุ่มคำมากลุ่มหนึ่งนะครับ ผมก็เอากลุ่มคำนี้ไปใช้ในบทสนทนาได้เลยนะครับ เวลาผมสอนบอทนะครับ ผมอาจจะสอนคำว่าประโยคนะครับ แล้วผมอาจจะเลือกกลุ่มคำที่ผมเพิ่งเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ มันจะอยู่ในปุ่มตรงชื่อว่าจุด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 เนี่ยปกติแล้วมันจะมีคำที่ระบบมันสร้างให้อยู่แล้ว อย่างเช่นพวกจังหวัดเบอร์โทรหรือต่างๆเนี่ยมันเป็นกลุ่มคำที่ระบบสร้างให้อยู่แล้ว แต่กลุ่มคำนี้เป็นกลุ่มคำที่เราสร้างเพิ่มเองสมมติผมสร้างกลุ่มคำที่ชื่อว่าน้ำหอมนะเวลาผมเลือกกลุ่มคำน้ำหอมเนี่ยนะครับผมก็กดเลือกมันจะขึ้นว่า entity จุดน้ำหอม ถามว่ามันหมายความว่าอะไรเวลาลูกค้าพิมพ์ น้ำหอมทั้ง 3 รูปแบบนั้นมานะครับทั้ง 3 แบรนด์นั้นมานะครับ มันก็จะ refer ถึงน้ำหอมตรงนั้นทางด้านขวาบอทก็จะตอบขึ้นมาทันทีนะครับ สมมุติว่าผมสอนไปแบบนี้แล้วผมกด save แล้วกันนะครับ ผมไปพิมพ์ว่า velvet บอทมันก็จะตอบตามที่ตั้งค่าไว้เนาะหรือผมอาจจะพิมพ์ว่า eternal mist บอทก็จะตอบเหมือนกันเพราะว่าทั้งหมดเนี้ยมันถือว่าเป็นน้ำหอมเหมือนกันแต่ผมไม่จำเป็นจะต้องเอา3 keyword หรือ 3คำเนี่ยมา train ในด้านซ้าย ผมไป train ในกลุ่มคำทีเดียว ผมเอามาใช้ตรงนี้ได้เลย วิธีใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ ผมอาจจะทำคำว่าสนใจและตามด้วยน้ำหอมนะครับ อย่างเช่น สนใจและตามด้วย entity น้ำหอมความหมายคือว่า ผมอาจจะพิมพ์ว่าสนใจ velvet สนใจ Eternal Mist หรือสนใจอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นตัวคล้ายๆกับผลิตภัณฑ์น้ำหอมของผมเนาะมันก็สามารถที่จะตอบได้ โดยที่ว่าผมไม่ต้องมานั่งสอนทีละอันนะสนใจอันนี้ครับ เพราะว่าสมมติว่าเรามีผลิตภัณฑ์คิดภาพเรามี100รูปแบบเราต้องมาสอนสนใจ100รูปแบบมันเหนื่อยเนาะเราสอนแค่ว่าสนใจ แล้วก็ entity น้ำหอมคือกลุ่มคำน้ำหอมนั่นเองบอทมันก็จะไป refer ถึงตรงนั้นได้เลย คราวนี้นะครับอีกแบบหนึ่งนะครับแนะนำว่าให้เอามาใช้กับ keyword ได้เลยอย่างเช่นว่าสนใจ and and กลุ่มคำน้ำหอมก็คือมันจะขึ้นว่าสนใจ and entity น้ำหอม แล้วจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าผมมีอีกกลุ่มคำหนึ่งชื่อว่า lipstick พอกดไปปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นว่า and entity lipstick คือมันสามารถที่จะทำเป็น condition and กันนะครับ หมายความว่าถ้าประโยคนี้มีคำว่าสนใจ และมีกลุ่มคำน้ำหอม และมีกลุ่มคำลิปสติกซึ่งเป็นกลุ่มคำไหนก็ได้ที่อยู่ในนั้นนะครับ อย่างเช่นว่าผมพิมพ์ว่าสนใจ velvet แล้วก็พิมพ์ยี่ห้อลิปสติกหรือว่าเป็นคล้ายๆกับตัวผลิตภัณฑ์ลิปสติกไปอันนึงนะครับ มันก็สามารถที่จะ matching แล้วก็ตอบได้ อย่างเช่นว่าผมพิมพ์ว่าสนใจ velvet กับ coral สมมติ coral ผมเป็นยี่ห้อลิปสติก มันก็จะตอบตรงนี้ขึ้นมาได้เหมือนกัน เพราะว่าผมสอนไปว่าเมื่อไหร่ที่เจอคำว่าสนใจ แล้วมียี่ห้อน้ำหอมอันหนึ่งและมียี่ห้อลิปสติกอันหนึ่งนะครับ มันก็จะตอบได้นะครับ ถามว่ากรณีนี้ดียังไง เราไม่ต้องสอนให้มัน match ทุกอัน อย่างเช่นว่าผมต้องไปสอนสนใจ velvet สนใจ coral สนใจอะไรต้องมาสอนเยอะๆเนี่ยมันเหนื่อย เราสามารถสอนวิธีเดียวก็คือว่าสอนสนใจ and กลุ่มคำนี้ได้เลยนะครับ มันก็สามารถให้บอทเข้าใจได้เลย ตอนนี้นะครับแพ็กเกจพรีเมียมนะครับเริ่มต้นได้ 5 กลุ่มคำ แต่ว่าถ้าคุณใช้แพ็กเกจ Advanced กับ Business นะครับคุณสามารถสร้างได้ 10 กลุ่มคำซึ่งผมแนะนำเลยนะครับว่ากลุ่มคำเนี่ยมีประโยชน์กับธุรกิจของคุณในการ train บอทแน่นอน หรือว่าถ้าคุณมาใช้ตัวแพ็กเกจที่เราช่วย train บอทให้ ปกติแล้วเราก็จะช่วยคุณ train กลุ่มคำตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ฟีเจอร์ที่3นะครับเป็นฟีเจอร์รวมแชทนะครับหลายคนบอกว่ารวมแชท ZWIZ เนี่ยมีอัปเดตยังไงครับฟีเจอร์รวมแชทเนี่ยนะครับ ZWIZ ได้ปรับแต่งให้มันโหลดเร็วขึ้นนะครับเวลาที่มีลูกค้าจำนวนมากๆนะครับมันก็สามารถโหลดได้เร็วนะครับ สามารถกดคลิกนะครับแล้วมันก็จะโหลดแชทขึ้นมาทันทีนะครับโดยที่ใช้เวลาไม่นานเลย นอกจากนี้นะครับเราสามารถที่จะมีฟีเจอร์ใหม่ในรวมแชทก็คือฟีเจอร์ปักหมุดนะครับเราสามารถกดมาที่ชื่อลูกค้าตรงด้านบนนะครับแล้วก็กดปุ่มปักหมุดนะครับถ้าเรากดปุ่มปักหมุดแล้วเนี่ยตัวระบบเนี่ยมันจะปักหมุดลูกค้าตัวเนี้ยไว้ด้านบนสุด มักจะใช้กับลูกค้าเนี่ยที่เราคุยค้างเอาไว้นะครับหรือเป็นลูกค้าที่เราคุยบ่อยๆนะครับมันจะปักไว้ด้านบนนะครับแอดมินก็จะมาสะดวกสบายนะครับสามารถมาคุยกับลูกค้าคนนี้ได้ง่าย อีกอันนึงนะครับเป็นฟีเจอร์ที่ซ่อนอยู่ในด้านขวานะครับตรงจุดๆๆชื่อว่าบล็อกนะครับกรณีที่ว่าเราอยากจะบล็อกลูกค้ากรณีที่เขาส่งอะไรข้อความที่เป็นสแปมมานะครับหรือว่าอาจจะส่งข้อความที่ไม่พึงประสงค์มาแล้วเราไม่อยากคุยกับเขาแล้ว เรากดปุ่มบล็อกตรงนี้นะครับลูกค้าจะถูกย้ายเข้าไปในกล่องสแปมตรงนี้นะครับกล่องสแปมเนี่ยจะมีกลุ่มลูกค้าที่เราบล็อกไว้ทั้งหมดนะครับกรณีที่เราเปลี่ยนใจนะครับเราอยากจะเอาเขากลับมาสามารถเอากลับมาได้ทุกเมื่อเนาะแต่เมื่อไหร่ที่เรากดบล็อกไปแล้วเราจะไม่เห็นแชทของเขาแล้วมันก็จะไม่เด้งแจ้งเตือนนะครับในที่เข้ามาในแชทตรงนี้นะครับก็เพียงแค่กดบล็อกตรงนี้ไปได้เลย นอกจากนี้นะครับตัวระบบรวมแชทเนี่ยมีฟีเจอร์ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าเราสามารถจัดการบทบาทให้แอดมินเนี่ยเวลาพิมพ์กลับไปหาลูกค้าเนี่ยมันจะมีชื่อแอดมินนะครับติดเข้าไปด้วยด้านบนไว้ให้ลูกค้าเห็นว่าเขาคุยกับแอดมินคนไหนอยู่ อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับฟีเจอร์นี้ชื่อว่าจัดการบทบาทเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เวลาที่เราตั้งชื่อบทบาทนะครับ บทบาทตัวนี้นะครับ เวลาที่เรามีแอดมินหลาย ๆ คนนะครับ เราสามารถที่จะเห็นชื่อ Account Admin ได้นะ ปกติแล้วเราใช้ Account Facebook หรือ Line ในการล็อกอินเนาะ แต่ตอนนี้เราสามารถจัดการบทบาทลูกค้าได้หลายแบบนะครับ บทบาทก็มีตั้งแต่ Owner นะครับ ตั้งแต่แอดมินนะครับ ตั้งแต่ agent ที่เอาไว้ตอบแชทนะครับ หรือ agent ที่ไว้ดูสินค้าอย่างเดียวนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งบทบาทได้ ซึ่ง agent เนี่ยสามารถทำงานได้แค่เฉพาะในส่วนนั้นนะครับ กรณีที่เราต้องการให้พนักงานแค่ตอบแชทอย่างเดียวเราสามารถตั้งค่าบทบาทตรงนี้ได้ รวมถึงชื่อที่แสดงบนแชทตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพ แล้วก็อัปโหลดคล้ายๆ กับชื่อที่มันอยู่บนแชทนะครับ อย่างเช่นชื่อคุณอาร์ตนะครับ หรือว่าเป็นรูปของผมนะครับ เวลาที่แอดมินตอบกลับลูกค้านะครับ มันจะแสดงไปในบนแชทเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่า หน้าตาตัวนี้นะครับของตัวเวลาเราตั้งค่าบทบาทแล้วนะครับ มันหน้าตาเป็นยังไงเนาะ อ่ะมาดูเลยนะครับ สมมติว่านะครับผมยกตัวอย่างเลย ผมลองตั้ง แอดมินคนนี้ละกันแอดมินคนนี้นะครับ เป็น สมมติผมลองเขาตั้งเขาเป็น super admin ละกันจริงๆผมตั้งเขาเป็นแอดมินก็ได้หรือ agent ก็ได้เนาะหรือจริงๆแล้ว ถ้าผมจะเอาเขาออกผมสามารถตั้งเขาเป็น no permission หรือลบเขาออกได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับผมลองตั้งเขาชื่อว่านะครับผมจะลองตั้งชื่อเขานะครับ เข้าไปในตรงนี้นะครับ แล้วก็จะลองอัปโหลดรูปเขาไปดูนะครับ เวลาที่เขาตอบแชทลูกค้าเนี่ยมันจะตั้งชื่อตรงนี้นะมันจะเห็นชื่อตรงนี้ว่าชื่อของแอดมินนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อเพจนะครับ สมมติว่าอันนี้ตั้งชื่อว่า ZWIZ Bas นะครับ BAS นะครับตรงนี้มันจะเป็นชื่อตรงนี้อยู่ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ from จะเป็นชื่อเพจของคุณนะครับ ตามด้วยชื่อเพจของคุณ ส่วนเพจ ZWIZ มันก็จะตามด้วย from ZWIZ AI อะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่าดียังไง มันจะทำให้เราลูกค้าแยกแยะได้ว่าตอนนี้เขาคุยกับคนอยู่หรือเขาคุยกับบอทอยู่ เวลาบอทคุยกับบอทอยู่แต่ว่าแอดมินเข้ามาแทรก ก็อาจจะพิมพ์ว่าแอดมินสวัสดีครับ มันก็จะมีชื่อแอดมินที่อยู่ด้านบนได้เลยนะครับ ตัวนี้มีผลกับรวมแชทนะครับ เราต้องตอบแชทผ่านรวมแชทเท่านั้น แล้วก็ตั้งค่าบทบาทเท่านั้นนะครับ มันถึงจะมีผลต่อการตอบแชทลูกค้านะครับ ซึ่งถามว่าผมแนะนำมาก ๆ เลยเพราะว่าตัวนี้ผมใช้กับทางทีมงานแอดมิน ZWIZ อยู่ด้วยนะครับ ถ้าใครทักเพจ ZWIZ หรือทักไลน์ ZWIZ ก็จะเห็นว่าเออเวลาที่แอดมินตอบเนี่ยมันก็จะมีรูปแอดมินนะครับแล้วก็จะมีชื่อแอดมินอยู่ด้านบนด้วยนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยสื่อสารกับแอดมินได้ง่ายขึ้นแล้วก็ engage กับแอดมินได้ง่ายขึ้นเลยครับฟีเจอร์ที่ 4 นะครับชื่อฟีเจอร์ว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับจริงๆฟีเจอร์นี้เราได้สอนยาวๆไปแล้วนะครับใน วิดีโอที่ชื่อว่า Marketing Automation for SME นะครับแต่ว่าผมมาเกริ่นสั้นๆอีกทีนะครับว่าฟีเจอร์นี้แนะนำให้ทุกคนใช้เพราะว่ามันช่วยเพิ่ม engagement ได้เลย ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรามีลูกค้าทักเข้ามาเนี่ยเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องเก็บกลุ่มลูกค้าเข้ามาเป็น segment เพื่อที่จะเอากลุ่มลูกค้าเหล่านี้นะครับเวลาเรามีโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยเราจะยิงโปรโมชั่นกลับไปหากลุ่มเหล่านี้ได้นะครับ ซึ่งวิธีทำทำง่ายๆมากเราแค่มาที่เมนูกลุ่มเป้าหมายนะครับแล้วก็สร้างกลุ่มเป้าหมายเลยนะครับวิธีการสร้างเนี่ยผมได้บอกในคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าผมมาเกริ่นคร่าวๆเลยว่าการสร้างเนี่ยมีง่ายๆ ก็คือสร้างกลุ่มเป้าหมายเริ่มต้นนะครับแล้วก็สร้าง condition ว่าจะเพิ่มลูกค้าแล้วก็ลบลูกค้าออกจากกลุ่มเมื่อไหร่นะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งลูกค้าไปที่ Line OA หรือส่งลูกค้าไปที่ Meta นะครับถามว่าเราส่งไปทำไมนะครับเราส่งลูกค้าไปที่ Line OA เพื่อที่ว่าเราเอาไปใช้กับ Broadcast ใน Line OA หรือไปใช้กับ Step Message ใน Line OA นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวใน detail เรามีสอนในอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวอัปโหลดไปที่ Meta เนี่ยเพื่อเอาไปสร้าง Custom Audience กรณีที่ผมอยากจะเอากลุ่มเป้าหมายคนที่ทักเข้ามา แล้วสนใจสินค้า A แต่ยังไม่ซื้อนะครับ แล้วยิงไปที่กลุ่มเป้าหมายของ Meta เพื่อที่จะยิง ad หาคนกลุ่มนี้ ก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งการอัปโหลดตัวนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กถูกไปปุ๊บเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะถูก sync ไปที่ Meta นะครับหรือ Line เนี่ยทุกๆวันนะครับเวลาตี 2นะครับ จริงๆแล้วเรื่องเวลาเนี่ยสามารถตั้งค่าเปลี่ยนได้อีกทีนะครับ เป็นเที่ยงคืนหรือตี 2ก็ได้ ซึ่งการ sync ข้อมูลไป Line หรือ Meta นะครับ ตอนนี้ ZWIZ ได้อัปเดตใหม่นะครับ เป็นการ sync ไปทุกๆ ตอนเที่ยงวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ ZWIZ เก็บข้อมูลที่เป็นกลุ่มลูกค้าตามกลุ่มที่เรา segment ไว้ได้นะครับ มันจะถูกยิงไปที่กลุ่มเป้าหมายของ Line และกลุ่มเป้าหมายของ Meta พร้อมกันนะครับ เวลาเที่ยงวันของทุกวันได้เลยครับ ฟีเจอร์ที่ 5 นะครับ Facebook Shop นะครับ จริงๆ ฟีเจอร์นี้มันจะ relate กับตัวฟีเจอร์ Live Shopping นะครับ แต่ว่าผมมาพูดในมุมว่า ถ้าเราทำตัว Live Shopping เนี่ยเราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสินค้าหรือว่า Catalog เนี่ยอัปโหลดเข้าไปในตัว Meta ก่อน แต่ว่าถ้าเราอัปโหลดเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะได้ฟีเจอร์ Facebook Shop นะครับมาด้วยเลยนะครับ ถามว่า Facebook Shop ทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวผมมาไล่ให้ดูว่าเวลาเราอัพสินค้าเข้าไปที่ Facebook เนี่ยมันจะไปโชว์ตรงไหนบ้าง วิธีแรกนะครับเราจะมากดเชื่อมต่อกันก่อนนะครับที่เมนูตั้งค่านะครับแล้วก็มากดปุ่มเชื่อมต่อ Facebook Shop นะครับซึ่งการเชื่อมต่อเนี่ยง่ายๆมากกดปุ่มแล้วก็แค่กดล็อกอินแล้วก็กด next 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 ไปข้ามไปเรื่อยๆนะครับเลือกเพจที่ถูกต้องของเรานะครับกดปุ่ม next ไปเรื่อยๆ มันจะขึ้นว่าเชื่อมต่อสำเร็จได้เลย หลังจากที่เชื่อมต่อสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องอัปโหลดสินค้าเข้าไป อย่างเช่นว่าผมมีสินค้าอยู่ 3 ชนิดนะครับ ผมก็กดปุ่มอัปโหลดสินค้านะครับ ผมมาเลือกได้เลยนะครับ ว่าสมมติว่าผมมีสินค้าอยู่นะครับ ผมก็อาจจะมาอัปโหลดรูป อัปโหลดชื่อต่างๆนะครับทำแค่ครั้งเดียวนะครับ มันจะถูก sync ตรงนี้ไปที่ Facebook Shop ได้เลยนะครับ หลังจากที่ผมอัปโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะมากดปุ่มที่ Facebook Shop ในหน้าปุ่มร้านค้า แล้วก็ติ๊กถูกอันที่ผมอยากจะ sync ไปที่ Facebook Shop หลังจากนั้นเนี่ยผมอัปโหลดไปปุ๊บเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ มันจะ sync ไปที่ตัว Meta นะครับแพลตฟอร์ม Meta ได้เลยนะครับ ถามว่า sync ไปทำไมนะครับ อันแรกเราได้อธิบายไปแล้วในคลิปตัว Live Shopping นะครับว่า Meta มีฟีเจอร์ใหม่ชื่อว่า Live Shopping เวลาที่อัปโหลดไปปุ๊บเนี่ยสินค้าเนี่ยจะเอาไปปักตะกร้า เวลาเราไลฟ์สดบน Facebook ได้นะครับ อันนี้คืออันแรก อันที่2นะครับผมมาเปิดให้ดูนะครับ มันจะมีอยู่ในฟีเจอร์ชื่อว่า Commerce ของตัว Business Suite นะครับ มันจะไปอยู่ใน Catalog นะครับของตัว Commerce Manager ของเรานะครับ ถ้าใครเข้ามาไม่ถูกนะ มันจะอยู่ในเมนูของMeta Business Suite นะครับ แล้วก็ปุ่ม Commerce นะครับ Catalog สินค้าที่เราอัปโหลดจาก ZWIZ เนี่ยมันจะถูกอัปโหลดมาในนี้ ถามว่าเอาไปใช้อะไรได้อีกนะครับ เอาไปใช้ได้จุดแรกก็คือว่าเวลาลูกค้าแชทกับเราเนี่ยมันจะมีปุ่มตะกร้าอยู่มุมขวาบนนะครับ ตัวเนี้ยสามารถเปิดได้หรือสามารถ hide ได้ ถ้า hide ต้อง hide สินค้านะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเปิดทั้งหมดเนี่ยมันจะมีปุ่มตะกร้าอยู่มุมขวาบน ซึ่งถามว่ามันดียังไงนะครับ เวลาลูกค้ามาคุยกับเราอยู่นะครับ เขาสามารถกดปุ่มมาดูสินค้าที่เราขายอยู่ได้ทุกเมื่อนะครับ เขาจะเห็นแคตตาล็อกสินค้าของเราทั้งหมด สมมติเรามี100ชิ้น กดปุ่มปุ๊บมันสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเขากดเลือกปุ๊บเนี่ย มันจะส่งสินค้ากลับมาที่แชทนะครับ ลูกค้าเนี่ยนะครับสามารถที่จะมากดสั่งซื้อผ่านระบบ ZWIZ ได้ต่อหลังจากนั้นได้เลยนะครับ อันนี้คือจุดแรกเนาะ จุดแรกก็คือมุมขวาบนเนาะ จุดที่2นะครับคือด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่ารถเข็นกับสินค้าอยู่นะครับ เวลาที่ลูกค้ากดเข้าไปเนี่ยครับลูกค้าจะเห็นสิ่งที่เราปักหมุดไว้อยู่ในแคตตาล็อกหรือว่าสิ่งที่เขาเคยเลือกเอาไว้ในรถเข็นนะครับ เขาก็สามารถกดที่มาเลือกสินค้าตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเลือกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะไปจ่ายเงินตรงไหน ก็กลับมาที่จ่ายเงินที่ระบบจ่ายเงินของ ZWIZ เหมือนเดิม ฟีเจอร์นี้ Meta เนี่ยทำให้มันสามารถเอาไปติดได้ 2 จุดเนาะ อันแรกก็คือข้างบนตัว Messenger นะครับ อันที่ 2 ก็คือด้านล่างของตัว Messenger นะครับ ถ้าคุณเป็นสายยิง ad คุณสามารถเอาตัวเนี้ยนะครับไปติดบน ad ได้ด้วย เวลาที่คุณยิงโฆษณานะครับ แล้วก็สมมติผมยิงโฆษณาและผมมีโฆษณาตัวคล้ายๆกับตัว หูฟังอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมมีรูปสวยๆเลยนะครับ แต่ว่าผมอาจจะเป็นปุ่มหนึ่งอยากจะให้ลูกค้าคลิกตรงนี้แล้วมันกดเข้ามาในแชทแล้วก็พร้อมกับส่งสินค้านี้เข้ามา แล้วก็สรุปยอดเข้ามาเลยนะครับ สามารถทำได้เหมือนกันคล้ายๆกับกดตะกร้านั่นแหละ ก็คือเราสามารถที่จะสร้างแคตตาล็อกสินค้า แล้วก็เอาไปปักในตัวเอาไปติดในตัวโพสต์ที่เป็นยิง ad ได้นะครับ เวลาลูกค้ากดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเข้า flow การสั่งซื้อเหมือนกับการสั่งซื้อในแชทเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อในไลฟ์ก็เป็น flow เดียวกันเนาะ กดที่สินค้าในตะกร้านะครับ แล้วก็เด้งเข้ามาในแชทนะครับ แล้วก็กดสรุปยอดแล้วก็จ่ายเงินได้เลย ซึ่งstep ในการสรุปการสั่งซื้อแล้วก็โอนเงินเนี่ย อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆเนาะ แต่จริงๆแล้วมันเหมือนของเดิมของ ZWIZ เลยก็คือว่าลูกค้าส่งสินค้าเข้ามาเนาะด้านบนบอทก็จะสรุปยอดเนาะ แล้วก็มันก็จะเปิดหน้าปุ่มจ่ายเงินเนาะ แล้วก็เราอาจจะอัปโหลดสลิปหรืออาจจะจ่ายเงินด้วยวิธีต่างๆ ที่เราเปิดในระบบช็อปของ ZWIZ เอาไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่มดำเนินการชำระนะครับ แล้วลูกค้าก็จะได้สรุปเลขการสั่งซื้อไปเลยนะครับ ซึ่ง step ตัวนี้ง่ายมากนะครับ ส่ง 3 step ลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อได้เลย ฟีเจอร์ที่ 6 นะครับ ฟีเจอร์ชื่อว่า LINE Image Map แบบใหม่นะครับ ฟีเจอร์นี้ใช้ได้เฉพาะ Line นะครับ บอกไว้ก่อน แต่ว่าลูกค้าที่ใช้แพ็กเกจ Advanced ขึ้นไปสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้เลย มาถึงนะครับ ถ้าคุณเข้ามาที่เมนูบทสนทนาแชทบอทนั่นแหละที่เรา train กันนะครับ มันจะมีเมนูที่ชื่อว่า LINE Image Map ขึ้นมาใหม่ตรงคำตอบนะครับ หลายๆคนถ้าใช้แพ็กเกจ Advanced มันจะกดเลือกได้เลยเนาะ แพ็กเกจ Advanced มันจะขึ้นเลือกตรง LINE Image Map ได้เลย พอเรากดไปปุ๊บเนี่ยมันจะ pop up หน้าใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าให้เลือก template หรือว่ากำหนดเองนะครับ ผมอธิบายก่อนเลยอาจจะงงกันว่า Image Map คืออะไรนะครับ ให้มาดูรูปนี้กันนะครับ รูปนี้นะครับผมสร้างรูปเป็นรูปเดี่ยวเป็นรูปใหญ่ๆรูปหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมต้องการให้ในรูปเนี่ยมันมีปุ่มอยู่หลาย ๆ ปุ่ม ซึ่งผมอยากจะตีช่องของรูปนี้เอง ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดถึง rich menu ใช่ครับ มันคล้ายๆกับ rich menu เลย แต่ว่ามันสามารถที่จะมาอยู่บนหน้าแชทได้เวลาเราตอบคำถามลูกค้า สมมุติว่าลูกค้าพิมพ์มาว่า สวัสดีครับ สนใจแพ็กเกจของ ZWIZ ครับนะครับ ผมก็จะส่งรูปนี้กลับไปนะครับ แต่ส่งรูปตรงนี้ไม่พอ ผมต้องการให้ลูกค้าคลิกบนรูปได้ ซึ่งถ้าลูกค้าคลิกปุ่มคำว่าแชทบอทคืออะไร บอทก็จะตอบอีกแบบหนึ่งเนาะ ลูกค้าคลิกปุ่มทดลองใช้ฟรี บอทอาจจะตอบอีกแบบหนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ย ระบบของ Image Map ตัวเนี้ยมันอยู่บน ZWIZ นะครับ ผมสามารถให้คนที่ setting เนี่ยตีเส้นได้เอง มันจะเป็นการตีช่อง อย่างเช่นผมจะตีช่องตัวเนี้ยเป็นกรอบสีเขียวๆตรงเนี้ยแต่ละอัน ผมจะเรียกว่า action นะครับ กรณีเนี้ยในรูปเนี้ยผมตั้ง action ไว้8 action ก็คือ action หนึ่งก็คือกรอบสีเขียวอันหนึ่งนะครับ เวลาตั้ง action อันหนึ่งเนี่ยถามว่าเราตั้งอะไรไปได้บ้างนะครับ เราตั้งได้ 2 แบบนะครับณตอนนี้ Action แบบแรกคือ Action Message Action แบบที่ 2 คือ Action URL Action URL นี่ basic มากก็คือว่าผมต้องการให้กดแล้วก็ลิงก์ไปที่เว็บไซต์หรือ URL อะไรต่างๆ ก็กดเลือกได้เลยนะครับ Action Message เนี่ยจะเหมือนการกดปุ่ม แล้วก็จะต้องไปตั้งบทสนทนาว่าให้บอทตอบว่าอะไร อย่างเช่น กดปุ่มว่าแชทบอทคืออะไร มันอาจจะส่งข้อความมาว่าแชทบอทคืออะไรครับ หรือแชทบอทคืออะไร แล้วก็บอทก็จะส่งคำตอบของแชทบอทคืออะไรเนี่ยกลับมาตามคำตอบที่เราตั้งเอาไว้ในบทสนทนาได้เลย ตัวนี้ flexible มากก็คือสามารถอัปโหลดรูปเป็นรูปเดี่ยวก็ได้นะครับ แล้วก็มาตีเส้นทีละอันก็ได้ หรือจริงๆจะอัปโหลดแบบคล้ายๆกับ template ด้านบนที่เราตั้งค่าให้ก็คือเลือก template แล้วก็อัปโหลดรูปเล็กๆไปทีละรูปก็ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดเตรียมรูปเป็นรูปเดียวใหญ่ แล้วก็มาตีช่องเอง หรือเราถนัดไปเป็นเตรียมรูปตาม template ที่ตัว ZWIZ เนี่ยกำหนดให้เป็น1คูณ2 2คูณ1 3คูณ3อะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ปกติแล้ว image map เนี่ยเวลามันขึ้น noti มันอาจจะขึ้นว่า you send image อะไรประมาณนี้เนาะแต่เราสามารถเปลี่ยนคำตรงนี้ได้ ให้มันคำมันน่าสนใจอย่างเช่นเปลี่ยนคำเป็นว่า สวัสดีค่ะ ให้น้องซีช่วยเหลือด้านไหนดีนะครับ ซึ่งคำตรงนี้มันจะไปขึ้นใน noti ตรงนี้นะครับ เวลาที่มัน noti ลูกค้าเนี่ยมันจะ noti ตรงนี้ แต่ว่าเวลาลูกค้ากดเปิด noti เข้าไป มันจะกลายเป็นรูปภาพเมื่อกี้นะครับ ซึ่งถามว่าดียังไง ถ้าลูกค้าเห็น noti ขึ้นว่ามีคนส่งรูปให้อาจจะยังไม่อยากดู แต่ว่าลูกค้าเห็นว่าสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะเป็นข้อความที่ดึงดูดมากขึ้น ลูกค้าก็อาจจะอยากกดเปิดดูข้อความตรงนี้ก็ได้ สุดท้ายนะครับให้ดูผลลัพธ์เลยนะครับ เวลาที่มันทักเข้าไปมันเข้ากลับไปอยู่ที่ Line นะครับ สมมติว่าผมทักเข้าไปที่ Line add friend หรือว่าทักสวัสดีไปมันก็จะตอบตรงนี้นะครับ เป็นรูปตรงนี้ใหญ่ ๆ แล้วก็ผมอาจจะทดลองกดคำว่าโปรโมชั่นนะครับ ปุ่มนี้ มันก็จะตอบไปว่า ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่สนใจโปรไหนแจ้งแอดมินได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันทำให้ตัวแชทบอทของคุณเนี่ยครับมีสีสันมากขึ้นนะครับ engage กับลูกค้าได้มากขึ้น แล้วก็เวลาเราคุยกับลูกค้าเราสามารถ creative ทำเป็นรูปอะไรต่างๆ หรือทำเป็นเมนูสวยๆนะครับให้ลูกค้ากดได้เลยครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 6 ฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่ม engagement นะครับแล้วก็นี่คือฟีเจอร์ที่ ZWIZ นำมาฝากกันนะครับใครสนใจฟีเจอร์ไหนนะครับหรือต้องการให้ทีมงาน ZWIZ เนี่ยแนะนำเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตาม contact ที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ